8 โมงเช้า31 นาทีนะครับเมื่อสักครู่นี้ในช่วงต้นรายการผมได้พูดถึงงานของ Breeze Excel สูตรน้ำ ต้องขอบอกเลยคอนแทคที่ทำให้เราเบลอร์จริงๆนะขอนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เผอิญว่าตายแห้งคุณผู้ชมไม่ได้หยอดพอไม่ได้หยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยสมองก็จะเบลอพูดผิดเมื่อกี้นี้บอกว่าผงซักฟอกนะสูตร จริงๆแล้วมันต้องบอกว่าสูตรน้ำดีกว่าสูตรผงนะผมว่าสูตรผงดีกว่าสูตรน้ำต้องขออภัยด้วยนะครับก็อย่างที่ขอบอกนะครับว่าเมืองนอกนี่เดี๋ยวนี้เขาจะเน้นใช้ผงซักฟอกสูตรน้ำกันมากกว่าเพราะมันรวดเร็วว่องไวกว่าสูตรผงนั่นเองขอบคุณ Breeze Excel อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงที่เรารอคอยครับครัวโอวา ปกติเลยเมื่อกี้ก็มันจะถ่ายใครปกติแล้วที่ต้องขอบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องมาแบบว่าสไตล์ไม่เหมือนใครดูที่ครับว่าวันนี้เธอจะเปิดตัวยังไงขอต้อนรับ Madame Tuang โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหโอ้
Try an enchilada with a fish of bacalao.
อันนี้อะไรรู้ไหมคะ
อะไรครับมาดามครับ
อันนี้เรียกว่า Pana Cotta
Pana Cotta
พานา Cotta ทีนี้
หลังๆตามร้านที่เขามีอาหารฝรั่งเนี่ยเราจะเน้นเห็นเลยว่าเขาจะมีขนมเรียกว่า Pana Cotta อันเดียวกันป่ะเอ่ย
ถูกต้องเป็นสัญชาติอิตาเลียนวันนี้ก็เลยเปิดตัวด้วยอิตาเลียนนะคะ
ครับ
ทีนี้อันนี้เนี่ย Pana Cotta เราเป็น Pana Cotta สูตรพิเศษคุณวูดดี้
ยังไงคุณ Madame Tuang
เนื่องจากของเราเนี่ยเราต้องใส่คอลลาเจน
ครับ
ไหนดูซิหน้าเด้งเปล่า
เด้งมาฮะดึงเลย ดึงเลย
คอลลาเจนเพื่อการหน้าเด้งโดยเฉพาะนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยโอเค
ครับ
ในนี้เดี๋ยวจะให้คุณวูดดี้ช่วยทำทางนี้
ต้องขอบอกว่าหลายๆคนบอกผมเกี่ยวกับเมนูนี้นะฮะเขาบอกว่าหน้าใสหน้าเด้งนั่นเอง
ใช
แล้วก็หน้าดูเปล่งเขาเรียกใช้คำว่าอะไรเปล่งเปล่งประกาย
่ เปล่ง เด้ง ดึงดัง
เด้งดึงดังหน้านะเด้งดึงดังใช่ไหม หน้าใช่ไหม
นะค่ะ
แล้วอย่างอื่นเด้งได้ด้วยก็แล้วแต่
ก็กระโดดกระเด้งกระเด้งกระเด้งโอเคอ่ะ
โอเค มาเลยอย่างแรกคือ
ทีนี้คุณวูดดี้จะทำตัวส่วนข้างล่างนะคะ Pana Cotta ก็คือส่วนขนมของมัน
ครับ
ที่เห็นสีฟ้าๆนี่คือเป็นสีของดอกอัญชัน
สีของดอกอัญชัน
นะคะ
ช่วงนี้ต้องขอบอกว่าดอกอัญชันเนี่ยกำลังอินมาก
ค่ะ
คนหลายๆคนชอบดื่มน้ำอัญชันกันมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ก็อัญชันก็จะช่วยเรื่องของผิวเรื่องของสีเรื่องของผมให้ผมสวยนะคะ
ทำเลยครับมาดาม เรื่องอะไรฮะ ครับ ครับ ครับ
ในนี้เนี่ยเราจะมีนมมี กะทิแล้วก็มีน้ำตาล
ครับ
นี้เราต้มเตรียมรอไว้แล้ว คุณวูดดี้ช่วย คนนิดนึง
นี่คือนมใช่ไหมครับ
นมกะทิแต่กะทิเนี่ยเราจะใช้กะทิธัญพืชเนื่องจากว่าดีต่อสุขภาพนะคะ
ครับ
ทีนี้ใส่
ที่บ้านก็สามารถทำได้ด้วยไม่ยากนะครับ
ใช่เราก็
นี่คุณใส่นมไปก่อนใช่ไหม
ทีนี้เราจะแปลงสีมันละคราวนี้
ครับเอาแป้งสีนมนะฮะมาใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้โหแป้งสีนี่ใส่อะไรเข้าไปฮะอัญชัน
แปลงสีละ อ่ะ อัญชันอ้าวคน
โอ
พอไหม้
เป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้ หอมมากตกลงอันนี้เป็นนมหรือกะทิฮะในนี้
อ้าว นมกับกะทิผสมกัน
นมกับกะทิผสมกันก่อนนะครับหอมจริงๆคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็นมกับกะทิแล้วก็น้ำตาลโอเคป่ะคะทีนี้เราจะใส่นี่เจลาติน
เจลาตินไหนครับเจลาติน
อันนี้นะคะเจลาติน
กล้องยังไม่ได้จับเลยครับเจลาตินนี่คือเจลาตินนะฮะโอ้โห
อันนี้เพื่อให้เขากลายเป็นเจลลี่
ครับใส่ลงไป
นะคะใส่ คุณวิธีคนคนคน
ครับคน คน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 
นะคะเราก็ บีบน้ำออกใส่คนคนคน
คนคนคนใส่เจลาตินเข้าไปเพื่ออะไรครับ
สีพอไหม เพื่อให้เขากลายเป็นวุ้นนะคะไม่งั้นเขาจะไม่กลายเป็นมีความเด้งดึงดัง
อ๋อ อ๋อแล้วทำไมเราไม่ใส่วุ้นเข้าไปเลยล่ะครับ
นะ อ้าววุ้นก็ไม่ไฮโซ อันนี้ต้องเป็นเจลาตินไฮโซวุ้นก็จะเป็นของไทยถูกไหมคะ
โอเค get แล้วครับ
โอเคปิดคุณวูดดี้กรองเลยเดี๋ยวขณะเดียวกันพี่ตงจะมาทำ
ต่อครับ กรองเลยเหรอครับ
กรองเลยโอ้ no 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 กรอง is not กลองโอเค understand
อ๋อ โอเค โอเค เช้าวันอังคารแบบนี้มุกเราก็จะแป๊กบ้างอะไรบ้างนะครับมา let's go
โอเค นี้ในขณะเดียวกันพี่ตงทำซอสนะคะ
เทลงไป
ซอสมีมะม่วง ช่วยเรื่องของวิตามินซีเพราะว่า ในส่วนของ ขนมเราเนี่ยมีคอลลาเจนเขาบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยดีเพราะว่าต้องไปกับวิตามินซีช่วยเรื่องการดูดซึมซึมซับเข้าสู่ระบบของร่างกายแล้วมันทำให้หน้าเด้ง
ครับ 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 มันคอลลาเจนช่วยต้านสารอนุมูลอิสระด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะมะม่วง
นะครับ ใส่มะม่วงเข้าไป
นี่น้ำสับปะรดน้ำเสาวรส
น้ำสับปะรดเข้าไปสับปะรดนะครับตามมาด้วย
เสาวรส มะนาว
มะนาว
แล้วสุดท้าย ออกแมงไม่สุดท้ายค่ะน้ำเชื่อมนะคะ
น้ำเชื่อมนะครับ
ปาบใส่เข้าไป
ครับ
เพื่อความเด้งของเรา
และนี่คือ
คอลลาเจน
คอลลาเจนมันขายเป็นผงแบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะมีขายทั่วไปนะตามร้านขายยา
อ๋ อถ้าเกิดคอลลาเจนไม่มีที่แถวบ้านผงชูรสได้ไหมครับ
อันนั้นคงไม่เด้งนะคะ
โอเคงั้นคอลลาเจนแล้วกันครับ
<laughs> นี่คอลลาเจนเนี่ย เขานิยมในอิตาลีไอ้โนไม่ใช่อิตาลีเกาหลีกับ
ที่ไหนฮะ เกาหลี
ญี่ปุ่น
ครับ
เป็นอะไรที่ฮือฮามาก
ไม่น่าสาวๆที่นั่นหน้าเด้งแต่มันเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่าเวลาสินค้าเขาบอกมีคอลลาเจนจริงๆมันอาจจะไม่ได้
อันนี้
มันไม่ได้ช่วย
แล้วแต่
แล้ว Madame Tuang ทานคอลลาเจนไหม
ฉีดเอ้ยไม่ใช่
เราไม่ต้องจริงใจขนาดนั้นในทีวีก็ได้
โอเคโอเค
สตรอเบอรี่บ้างก็ได้นะครับคนดูเขาไม่รู้หรอกครับ
โอเคโอเค
คุณเลนครับ ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป
อ้าวตอนนี้
ปึ๊บปึ๊บ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ๊ะมือ Madame Tuang นี่นุ่มเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่อย่าแตะอังอย่าแตะอังเดี๋ยวที่บ้านจะเคืองค่ะ
ลืมว่ามีสามีและลูกแล้วนะ
โอเค
ปั่นพอปั่นปุ๊บเรียกยังไงต่อครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาคุณวูดดี้
โอ้ง่ายมาก
เอานี่เทใส่แก้วไว้
นี่เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือ Pana Cotta
เทเท่านี้
ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วต้องไปแช่เย็นก่อนป่ะครับมาดาม
ถูกต้องค่ะหลังจากนี้เนี่ย
โอ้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 ผมเป็นคนเรียบร้อยมากครับ
ไม่เป็นไร โอเคหลังจาก
ติ้งต่าง พอเสร็จแล้วก็ทำไงต่อไปแช่เย็นก่อน
ไปแช่เย็นให้เย็นแล้วเขาก็จะเซ็ตตัวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ
ครับ เราเป่าได้ไหมครับให้มันเย็นฮะ
ไม่งั้นมาช่วยกันเป่าช่วยกันเป่า
อ่ะ มันไม่คงไม่ work หรอกครับแช่เย็นไว้สักกี่นาทีครับ Madame Tuang
ก็ประมาณ3 ชั่วโมง
โอ้
ไปแช่
ไปปรับผูรถระหว่างรอได้เลยนะครับ3 ชั่วโมงด้วยกัน
ไปแช่เย็น
พอเสร็จปุ๊บ
พอเสร็จปุ๊บเราก็แต่งหน้าด้วยซอสมะม่วงนี่นะคะก็เทลงไปแล้วเราก็ทำมะม่วง
ก็เทลงไปนะฮะ
ที่เป็นลูกไปแล้วค่ะแล้วก็มาตกแต่งด้วย
ครับ
แก้วมังกรทุกอย่างนี่คือ
แก้วมังกรนี่ไหนกล้องไหนแก้วมังกร มะม่วง
วิตามินซี
ผั
อ้าว
กชี
ไม่ใช่ผักชีค่ะคุณวูดดี้
อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ
สาระแหน่เอ้ยสาระแหน่สาระแหน่
ก็มา เหมือนผักชีจริงๆนะฮะแล้วก็เสาวรส
สวรสนี่แล้ว
นั่นเอง และหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ
เป็นอย่างนี้ ชิม
ตกลงนี่มันชื่ออะไรนะฮะ
Pana Cotta อัญชัน
Pana Cotta อัญชัน
อัญชัน
รับประทานแล้วน่าจะเด้งน่าจะดึงน่าจะใสดูซิว่าอร่อยไหม
ชิมมั่งชิมมั่ง
อร่อยมากขอบคุณสูตรพิเศษเฉพาะเลยของ Madame Tuang ครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสูตรที่ว่านี้ได้ย้อนหลังนะฮะที่เว็บไซต์ของเรา woody.com นั่นเอง 8:39 น.พักกันแป๊บหนึ่งไหมฮะพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าระหว่างพักเดี๋ยวผมขอทานนี่ต่อพักกันแป๊บหนึ่งครับ อร่อยมาก มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วแหละครับ นี่ต้องขอบอกว่า Pana Cotta อัญชันของ Madame Tuang นี่อร่อยมากจริงนะอย่าลืมแวะเข้าไปดูสูตรได้อีกครั้งหนึ่งของเรานะครับที่ woody.com นั่นเองขอบคุณมากครับ Madame Tuang
ด้วยความยินดีค่ะแล้วกินแล้วอย่าลืมหน้าเด้งนะคะ
อร่อยมาก แบบเรา
เดี๋ยวเขียวขอด้วยนะคะ
อย่าง
ได้ค่ะ
นี้หน้าเด้งหรือยังฮะ
อันนี้หน้าดำค่ะ
อีกนิดนึงค่ะต้องเสริมโชคอีกนิดนึงจะเด้ง
อีกนิดหนึ่ง
เสริมโชคเหรอครับหน้าเสริมโชคได้ก็ดีเกาหลีเขามีเสริมโชคยังฮะ
ขึ้น เสริมโชค
ขอแบบกันชนอันนี้สปอยเลอร์ดีกว่า
<laughs> คุณผู้ชมพรุ่งนี้เช้าเรามีโพยแขกรับเชิญของเราแล้วนะคุณกุ้งสุทธิราชนะฮะจะมาพร้อมกับเนี่ยนาฬิกาน้องสาวด้วยน้องสาวคุณกุ้งมาด้วยจะเปิดตัวน้องสาวนะถือว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนรอคอยนะครับสองคือนาฬิกาที่เขาบอกว่าแพงกว่าบ้านจะหรูหราขนาดไหนต้องคอยดูนี่คือ
น้ำเจเน็ตเขียวค่ะ
น้ำเจนิเคียวดียังไงฮะ
น้ำเขาไม่ใช่น้ำหน้าเด้งน้ำหน้าดำนี่แหละ
เวลาไปโชว์ที่เธอจะมีน้ำตลอด
นี่เวลาไปโชว์ที่ไหนก็ตามคนจะขอร้องอยากดูอยากดูอยากดูไหมคะ
อยาก
ต้องเล่นด้วย น้ำส้มขวดนี้เอาไม่เอา
เอา
กินไม่กิน
กิน
เอาไปแบ่งกัน
อย่า
ทานเองทานเองค่ะ
คุณสามารถดื่มได้หมดนี่เลย
หมดค่ะ
ภายในกี่วิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะจนกว่าจะหมดนั่นแหละค่ะ
จับเวลาดีไหมทีมงานพร้อมไหมครับพร้อมไหมป่ะ
ทานได้เลยใช่ไหม โอ้ย ได้นะคะลองดูนะคะ
ผมชอบมากเวลาเธอไปโชว์เธอจะดื่มแบบ 1 2 3 4 5 6
ว้าว 2 4 5 7
7 8 9 10 11 12 13โอ้โห4 15 16 17ดูสิคุณผู้ชม
16 17 18 19 20 21
โอ้โห เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆนะฮะ
23
เธอสามารถยืนที่ได้ทั้งวันเลยคุณผู้ชม โอ้โห
28
พี่ว่าที่บ้านพี่ก็ดื่มอย่างนี้นะตรงๆอ่ะดื่มอย่างนี้เลย
30 10
ดูเธอตั้งใจมากตั้งใจมาก ให้มาดูตาของเธอหน่อยดีกว่าด้านข้างเนี่ยนะต้องดูแววตาของเธอนี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากในการดื่มคุณผู้ชม
ทำได้ไง
ทำได้ยังไงเนี่ย
ว้าว
48 วินาที48 วินาทีเอาบ้าง มา
มีด้วยเหรอคะ
2 3
ไม่ไหวคุณทำได้ยังไงอ่ะคุณทำได้ยังไง
คือจริงๆพอคนเห็นเราทานบ่อยๆแล้วเขาอยากดูอะค่ะแล้วก็พยายามแบบทานให้หมดทานให้หมดนะ
หมดปุ๊บนี่ต้องไปเข้าห้องน้ำเลยป่ะครับเนี่ย
หมดปุ๊บก็มี กุมารน้อย
จะคลอดหรือยังคะ
นี่ดูสิกูมาออกมาทันทีเลย
บวมเลยค่ะ
เดี๋ยวให้เธอไปชิงช่องดีกว่าเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเจเนตเขียวที่แวะมานะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Madame Tuang ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อีกสัปดาห์กว่าๆเจอกับมาดามได้ใหม่วันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย